สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาเรีย เป็นลูกศิษยาภิบาล ชีวิตฉันเติบโตขึ้นมาจากเมืองที่เต็มไปด้วยคนบาป และมีอาชญากรรมเต็มไปหมด การฆาตกรรม ชิงทรัพย์ แหล่งค้ายาเสพติดอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับเมืองนี้
วันอาทิตย์มีกิจกรรมที่โบสถ์เยอะเลยนะครับ
กิจกรรมอะไรเหมียว ลบ
ตลอดมานี้ครอบครัวของเรา ถูกการโจมตีและข่มเหง บ้านของฉันถูกขโมยขึ้น สิบเจ็ด ครั้ง รถถูกเผาทิ้ง แต่หัวใจฉันกลับร้อนแรงขึ้น เพราะทุกการโจมตีคือการชี้ทางให้ฉันต้องพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน เพราะที่นี่คือ Marseille